มาเล่นมือหนึ่งมือเดียวให้มันเหมือนให้มันจิบหายคุณว่า คนเฮาย่ำอยากตายมันบ่ตายแล้วลูกเด้อ ต้องทรมานต่อไป เวลาเฮาบ่อยากตายมันตาย มันเป็นจังซั่นผู้รักคนอยากตายขาดตัวไปนะบ่ตายนะ อืม มันเป็นจังซั่น อืมเฮ็ดหยังให้พินิจพิจารณาให้มีสมองให้มีสติปัญญาการซื้อเลขซื้อเบอร์คือกัน บ่แม่นว่าตัวใดสิเอาไปก็หมดทุกตัวนะ อืม ทุ่มหมดตัว งามบ่คือเป็นจังไรป่า เก็บทำน้ำใจเครียดแค้นอาฆาตพยาบาท อืม มันเป็นจังค่ะ เพราะฉะนั้น ให้ลูกร้านเฮ็ดหยังก็ตามต้องมีสติเด้อเด้อ
จ้าปู่
ชื่อพ่อได้อยู่ได้กินชื่อพ่อได้ฟัง เอออย่าโลภมากราบมันคือหาย ผู้ใดมาหาพ่อก็อยากมาขอโชคขอลาภขอโชคขอมา ไม่เมื่อใดไปแล้ว เออก็ใช่ให้มันเป็นประโยชน์เออใช่ ทำบุญทำทานน้ำว่าไม่สิกินอย่างเดียวกูสิเอาอย่างเดียว ขั้นปูว่าให้กูว่าหักปูกูเมดทัดท่าอืม ปูขี่ตัวอืม แต่ว่าย่ำใดล่ะลูกพ่อก็รออืมเขาบนร่างรอได้ยิน
ครับ
เออง่ามเขาบนร่างหักอีพ่อแม่บ่เลย
ครับปู่
อีพ่อตารอเนาะเต้นก็เป็นตาหักว่าค่ะ เฮ็ดหยังงามงดยกนิ้วชื่อๆก็ยังสวยเด้อว่า แม่คู่ก็น่ารักเสียงก็ดีพูดเพราะผัดว่าได้อืม ปัญญาเขาบนร่างน่ะไหมอีนางแตงโม
จ้า
บัดน้ำว่าถือบัดนี้อีนางแตงโมจากหลังมือเป็นหลังมือปั๊บอืม ถูยิบหายแค่อืม ผีขี่ตัวคุณ ว่าผีนะว่า
จ้าปู่
จากกูเป็นผีนะอืม เรียนคำบอกท่านคือ นั่นล่ะ ใจคนมันบ่เชื่อมันมันบ่สัตย์คือจริงเนาะลูกเนาะ
จ้า
เอองามบ่ได้อืมไม่ศรัทธาอืมงามมือจังว่าดีเนาะ มันเป็นจังซั่น เพราะฉะนั้นลูกหลานทุกผู้ทุกคนในเมื่อใจบ่เชื่องบ่ตรงเออบ่เชื่อมันถือมัน
ตัวหน่อย
เฮาก็เฮ็ดไปตามวิธีกรรมของเฮาล่ะลูกอืมไม่เป็นไร เออพ่อก็ช่วยได้ คำว่าพ่อช่วยช่วยให้ลูกหลานมีสติเกิดขึ้นแค่นั้นอืม ที่ให้พ่อไปช่วยอืมเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าบ่ได้เด้อลูกเด้อ
ครับผม
ที่ให้ช่วยไปปลดเปลื้องหนี้สินรายวันก็บ่ได้เด้อลูกเด้ออืมเพียงแต่ให้ข้อคิด
ครับ
ให้ปัญญาลูกหลาน ให้มันเกิดขึ้น เออ ให้หูจักว่าการดำเนินชีวิตไปข้างหน้า เฮาต้องใช้สติและปัญญาแล้วลูกเด้อ
ครับ
แล้วก็สอนลูกหลานให้จักหูจักคุณครูบาอาจารย์ให้หูจักคุณพ่อคุณแม่ผีจังบอกเอขโมนะลูกเด้อลูกเด้อพอที่ทางให้ได้แค่นี้ พออืมผู้ขาดำหน้าเมื่อเมื่อมาดำชอยเนี่ยพอว่าไปนะอืมมันเป็นจังซั่นเลย เออว่าแม่นว่าเอออยากเฮ็ดอีหยังอยากให้ได้ดังมกดังใจแต่ของมันก็บ่ได้มันบ่ใจเลย
ครับปู่
อืม เออผู้เคยขีดเขียนเรียนมาอืมเขาหูจักครูบาอาจารย์ หูจักพิชอบชั่วดี หูจักสอนให้เจ้าของมีสติปัญญา จากฮ้อน ให้เย็นแล้วลูกเด้อ
ครับปู่
นั่นล่ะเขาจะถืออยู่ในในสังคมของมนุษย์อืม ว่ามันตัดช่องน้อยเฉพาะตัวแล้วลูกเด้อเราอยู่ในส่วนรวมไม่ใช่จะเอาแต่ใจตัวเอง คนไหนเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็มีจิตอาฆาต มาดร้ายกับผู้อื่นแล้วก็มีจิตวิทยา จะอยู่ในเพื่อนร่วมโลกอยู่ยากนะลูกนะอืม
ครับผม
เพราะฉะนั้น ต้องเปิดใจกว้างลูกเปิดใจกว้าง เอาใจเขามาใส่ใจเราดู สมมติเออเราเป็นเขาอืมเราอยู่ในสถานะแบบนี้ เราจะทำตัวแบบไหนอืม บางวันว่ากูเป็นจังคือกูเคยจังคือมือหนังวะอืม กูนักเลงพ่ออืมกูเป็นคนมีตังค์อืม กูเป็นคนมีตังค์ไง ว่าว่า มือเงินจะว่าเบาไงนะลูกเด้อ ไม่ใช่นะลูกนะ ต้องอ่อนน้อมถ่อมตัวเออมือว่ามือมันอยู่ที่มารยาทนะลูกเนาะ
ครับผม
อยู่ที่ความคิดอยู่ที่ความอ่านของคนผู้ละคนรวยลงฟ้าเขากับว่าคุยแล้วลูกเด้อ เออผู้ละคน ทุกข์ยากปากหมองไปคุยอยู่ช่องฝากกับมือเนาะ อืมนี่แหละ นี่แหละมันอยู่ที่จิตมันอยู่ที่ใจทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้อืมเรื่องเลขเรื่องเบอร์คือกันอืม ปู่ตาบอกเลขร้อยตัวว่าจ้ะ
ครับ
พ่อกะว่านอนรับแล้วบ่ได้บอกฮอดร้อยเนาะอืม
จ้ะ
พ่อบอกเท่าไหร่หูจักว่าเอื้อก่อนก่อน
โอ้ย
บอกสิบโตจ้ะปู่
บอกได้แค่ถือตัวมันว่า
จ้ะ
บ่ได้บอกเกินจักเม็ด เออเลขก็นับมาทำไมขั้นว่าพ่อบอกร้อยตัวนับมา มีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปดแล้วก็มีเก้านับดูว่าครบสิบไหม ขั้นดูว่าครบสิบนั่นล่ะ บ่หอดเราเข้าใจว่าริว
ครับ
เออขั้นผู้ใดว่าเข้าใจก็เขียนให้เบิ่งว่าเออตั้งแต่ศูนย์หอดเก้าอืมครบสิบบ่ขั้นบ่ครบสิบเออมาเอาเงินนำบักเสียเอออืม มันเป็นจังค่ะ เออ อีพออีพอคือว่าโดนแค่คู่มืออืม คือขาทาได้ดูเป็นยังขาทาได้ดูลูกร้านมันบ่ค่อยเข้าใจไหม ต้องเลยว่าทำท่ามาเรื่อง
ครับ
ข้ารำคาญพอกระดีดหนีเออ เออบ่เป็นงั้น ข้ารำคาญพอเช่าว่าต่อไปพอถือร่ำให้ฟัง เนาะ
ครับ
มวนก็กันเยอะเลยเนาะ
ครับ
อีร่างหลานเดี๋ยวก็ร่ำให้ฟังใจเย็นแล้วอีกเลิก
ครับ
ถึงได้ฟังทั่วโลกนั่นแหละ
อืม
เออรำถวายท้าวเวสสุวรรณโน เด้อ
ของ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา
อืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาบ่มือแรงเรียง ขันธรรมบ่มาขี่มาได้บ่รอพร้อม อืมแล้วพิจารณากันเริ่ม นะโมตัสสะภะคะวะโตขันธรรมบ่มา เอาแปดมาแทนเนาะ น่ะเห็นบ่
อืม
แปดมันมีตัวใดใช่ละพ่อ แปดมันมีหนึ่งมาด้วยเข้าใจไหม
แปดมีหนึ่งมานำบ่ปู่
ราชก้าวกำเบสุวรรณองค์นั้นป่าท่านพ้น เป็นเทพไทย องค์เจ้าชีวะ กร วานโมตชาสิบแปดไม่มาสิบเก้ามาแทน
หือ สิบเก้ามาแทนติปู่บัดนี้
ก็ได้เด้อเอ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 อ
ปาดมาสอนเด้
เพราะว่ามันไกลกันสิบแปดกับสิบเก้ามันไกลกัน แม่บอกจังเลยเออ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 
ครับปู่
เหตุจังไรกับเป็นครึ่งเนาะ ม่วนดูเลยหารังเชือกก็ได้ ม่วนในหมกในใจเลย พอรูดเป่าบนอมือแรงถือมาบนอรูดบนอเป่าบอต้องรูดก็ได้ บ่ต้องรูดก็ได้มันไม่มานำกัน
สามตัวแบบไม่ขึ้นปู
เพราะฉะนั้นเราสิบแปดดีกว่า สิบเก้าพร้อม บนล่างแห้งดี บาทเท่านี้ล่ะ
สาธุสาธุปู่
เดี๋ยวไปหาเอาเลยสามตัว เนาะ เอาสักตัวกับพ่อเลย ไปหาคืออีหยังมากมายเข้าใจบ่
ลูกได้
รูดได้บ่พอจ้ะ รูดเป่าบ่
อืม
บ่ได้เขาบ่ใจ เป็นหยังเขาคือบ่ใจมันบ่ออก สำหรับมืออาหารพ่อก็เชิญชวนบ่ายๆถามคือหาโมงแรงมาบอก อึ้งนางกองกอย
สามสี่ห้าโมงแลง
ขันมาขันมาขันมา
จ้าปู
พ่อจะถามเอาดูหลายอืม
กำลังเฮ็ดต้นเงินอยู่จ้าปู
อืม บ่ได้ถามเอาดูนะ
ลูกค่ะลูกค่ะ
ถามเป็นบ้านบ้านไปนะ เอออันนี้ของอีนางนางน้อย ขอข้าระวะเจ้าพอเด้อว่ากันอีนางนางน้อยอ้าวจงประสบความสำเร็จในชีวิตเด้อเด้อ
เออ เออ
ให้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมานะลูกนะอายุวันนะสุขาภาระเออสุขภาพแข็งแรงเรื่องอีนางหนักหน่อยไม่เป็นได้เคาะเข็มเว้นหายบ่มือโชคราบรอไปก่อนเดี๋ยวจะได้ตื้อตื้อตื้อ ใจเย็น อือนางแตงโมว่าจังไร
แตงโมค่ะ
อ่ะเรื่องบ่ขามเออเดี๋ยวมาเนี่ย
ต้นมะขามจ้ะปู
แตงโม นางระอ่องดาวอารังถึงเพราะขอบกัวถวาย
ต้นบัก
ต้นบักขามปูซื้อผักขาวพ่อปูตาได้ช้างตัวตรงอือพ่อเอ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 ้ย เอ้ยเหลือใจร้ายอือพ่อเหลือใจว่าชื่อน้อยว่าขัง
ชื่อน้อย
หมวดมือแรงไรพ่อช้างตัวนะพ่อเดี๋ยวขูดเบิ่งก่อน เอาแป้งมาทา
เอา เอาแป้งบ่ปู่
บ่ได้เอาแป้งมาทาบ่คักเลยเนาะ เออของอีนั่งแต่งโมลูกดูบอเดอร์พอได้ถามตัวพวกนี้พอตรงนี้พอว่าจ้ะ หามือแรงจัดมา
จ้าปู
อาหารมือโฉกมือหลับมือโฉกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเจริญเจริญอายุวันนะสุขภาระนะลูกนะเฮงเฮงรวยรวยขอบคุณอยู่เด่นเป็นสุขแล้วลูกเด้อนะ
สาธุสาธุ
เดี๋ยวพอมือรางวัลให้จะเดิน บ่ได้หนีจากกันง่าย แม่มา
ครับ
ลูกร้านได้ร่วมเคยร่วมทางกันไปเรื่อยๆอันนี้ของผู้ใด
จ้ะปู ของลูกค่ะ ของลูกแต่ละต้นเงินจ้ะปู
อันนี้ได้จักตัว
สามตัวตรงด้วยกันจ้ะปู
ใช้คือว่ามือคือว่าค่ะ
ดีจ้ะอยู่อยู่ต้นเงินจ้ะปู
ค่ะ อีนางวิไลวันกล่องก่อนนะดูคือกล่องก่อนคือมาอืม อีนางวิไลวันกล่องก่อนเพราะกับบักเขียอือพวมหูงานอืมโอ้มันก็ถึงงานไปเรื่อยนะพ่อ พ่อตั้งแต่พัดหูงานอืม รวยขึ้นได้พอน่าอิจฉาคือหยังนี่พอว่ากัน เออเบิ่งบักเสียเออพ่วงหูงานก่อน ว่า มือนี่คือสิได้หลายคือหลัง เอาจังคือเอาจังคือ อยากได้หลายว่าบักเสียเออมือแรง
ครับปู่
อยากได้หลายมันว่า
ครับ
เอออยู่ในนี่บ่มีเนาะมันเออ อีนั่งกองกอถามว่าถือได้โชคได้โชคคือกัน
จ้าปู
เอาจังคืออีนั่งกองกออืมเอาอวยพรก่อน อาหารไม่ถูกมือหลับมือถูกมือวันสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลรองขอให้ทองไหลมาเจริญเจริญนะลูกนะอายุวันนะสุขภาพได้เลขสามตัวสิบเก้า
สามตัวสิบเก้า
อืมสิบเก้า
สิบ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา
สามมา
ถามมา
สาม
ถามต้องมา ถามว่ามาว่าได้ถามตัว
สามตัว
สิบเก้าถามมาสิบเก้าถามมา เนาะ
จ้าปู
มันเป็นอย่างนั้นจะได้โชคได้ราบได้โชคได้หมานอยู่นะลูกนะ อืม หมดยัง
จ้าปู
ของใคร
ของหมดเสียเอก
ของบักเสียเอคารวะวันนี้
คารวะ
วันนี้อีพ่อบ่มือดวงมารามือแต่ขันหามาถวาย อีพ่อจงบันดลให้บักเสียเออขวงหำงาน บักเสียเอขวงหำงาน บันดาลให้ถือเลข
โอ้สารพันปูคือมวนแท้
บันดาลให้ถือเลข ตอนมือเรงยี่สิบนาฬิกาบาทโท ยี่สิบนาฬิกาเช้าสิบนาทีวันว่าบักเสียเอ
ครับปู่
เอาแขนเนาะ
ครับ
เอาจังคือเอาจังคือถามก็มาเนาะ ถามก็มา หาบ่มือหมายว่าเสือเออ
อืมหาบ่มี
ถามก็มาหาบ่มือ
พี่เราพ่วงเด้
พี่จะพ่วงสามศูนย์เอง
เออถามก็มาหาบ่มือ เฮ็ดจังได้สิได้ใช้นี้ สิได้ใช้นี้มือแรงว่าทำ เฮ็ดจังไรล่ะบักเสือเออ
สาม
ถามมาหาบ่มือเฮ็ดจังไร
หาสามมาหาว่ามี
สามมาหาว่ามีเอาสามศูนย์สอง
สามศูนย์กับปู
เออแล้วแต่เดาเอา
สามศูนย์สอง
เอาจังที่
เอาจังใดปู
เดี๋ยวได้วิธีแล้วไอ้ เอามาเอามาทอนอีหลังด้วย
โทรศัพท์ติปู
มันบอกมันทอน
โทรศัพท์ปู
โทษนะ
โทร
โอ้
มันเป็นท่อนเนาะ
โคเล่โคเล่ปู
อยากได้มันมาเขาเลยเขาเลยเขาเลยวันนี้แค่มาเขาเลยเขาเลย
โคเล่โคเล่ ครับ
ขอให้ออกวันนี้ขอให้ออกวันนี้ขอให้ออกวัน
เอาตรงตรงสามตัวเลยปู
นี่
จ้าปู
ได้แล้วก็เสียอีก บ่ต้องถามงานแล้วบ่เด้อเอาไป
ครับ
มันจะถือได้เออ ถามก็มาแต่ห้ามบ่มือ อยากถามอีกทีมือถือถือบ่นอ
อืม
เฮ็ดจังได ถึงได้ชื่อต่อว่ากัน มาอุกเทนอ ยืมแล้วรวยมาอุกเทนอ ยืมแล้วรวย <laughs> คักแน่นะลูกเนาะ
ครับผม
ให้ไปจุดธูปนะลูกนะ
ครับ
จ้าปู
จุดธูปเฉพาะวันนี้นะไม่ใช่วันหน้า
ครับ
ให้จุดวันนี้ให้ออกมือนี้นะไม่ให้ออกมืออื่นเนาะ
ครับ
ครับผม
เออให้ออกมือนี้แล้วลูกเด้ออืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอืมถึงได้โชคได้ลาภเพื่อแบบใจเย็น อารมณ์ดีเพราะมีความสุขนะลูกนะ
ครับ
จ้าปู
อืม
โอ้แต่งสารพันได้ม่วนเว้ยปูนี่ ก่อนต้องเสียเอกนี่ม่วนเลย
ลำไย ลำไย
บักขาวมาหวานกับเราก็จะเป็นจะได้ทับด้วยเรื่อยๆ
แม่นบ่ปู
จ้าปู
โอ้หวานช่วยช่วยนะอืม
หอมมันจ้า
พ่อบ่ได้แต่งเลยสารพันพ่อหลอกลูกนะ
โอ้ครับผม
แรงให้มันหนักมันค่ะ อยู่ในสมองอยู่ในสมอง บ่ได้แต่งหนักแล้วอืมเด้อ
ครับ
บักแค่เออพวงงานมาเด้อ ขออาธิษฐานคือเด้อบ่นอ แม่ครับมันแรงพอบ่เออชวนห้านอกกับบ่มานำชวนห้านอกคือบ่มานำถูกได้เขาว่าเนาะอืม
อืม
ม่วนไปหนาเนาะเนาะอืม ถ้าแดงว่าถึงได้โชคได้ราบได้โชคได้หมาอยู่เด้อจานเลยเด้อ
ครับปู่
จานเลยอยากขอน้อมรับพอว่าค่ะเมื่อยว่าค่ะ
อุ้ย ยิ้ม
จานเลยเมื่อยค่ะเอาว่าคือหนึ่งเด้อจานเลยเด้อ
ครับปู่
เอาก็คือเอาก็คือจานเลยมาไก่เนาะ เออมาทั้งไก่น้ำมูกน้ำมันกับว่าคอยมีเงินเติมนะลูกเนาะ
ครับ
เอาก็คือพอถือชงคาลูก ค่าน้ำมัน
ครับ
เพราะว่าพ่อได้ไปกลับวันที่หนึ่งนะลูกเนาะ
ครับปู่
ช่วยถือหอดวันที่หนึ่งจานเลยเหมือนเงินหลายเรื่องช่วยถือครบอาทิตย์นะ
ครับ
ขายขายไม่เงินจักสิบบาทว่าผู้ใด เอาสิบบาทให้จานเลย เอาเหรียญสิบเด้อ ให้จานเลยเที่ยวไปเที่ยวมาเอาเอาให้จานเลย
เหรียญเห็นบ่ปู
เอาเหรียญอะไรเหรียญถือ
เหรียญสิบ
เออมันแมนว่าเอามาเบิ่งกัน
เอาไป หาปูเบิ่งกัน
เดี๋ยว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 คันว่าแมนเอามาไว้
ให้ไปใส่มือใดปูนี่
แต่ว่าที่หนึ่งสัตว์
วันที่หนึ่ง
ว่าแมนหามาหามาว่ามือ คือไรเว้ย พ่อปอเราเหรียญถือคือแอบแอบเลยนะ
อ่าให้ปูเรียกเอาหอบหนึ่งปูบัดนี้
เอามาเลือกเอามา
ครับให้ปูเรียกเอาตัวไหนมี
คือมือเลือกว่าอะไรแบบมือมือขีดกาก
ครับ อาจารย์มันอาจารย์อาจารย์
ว่าเป็นทางนะ เอาใช้จานมาใส่ตัว
ครับ
คือให้จานแรกไปต่อขึ้นได้
สาธุครับปู
อืม ให้เที่ยวไปเที่ยวมาหาพอเกินหอดวัดที่หนึ่งเข้าใจวะ
พอละ ครับ
ครับปู
อืมเติมน้ำมันให้สิบบาท
เติมน้ำมันละสิบบาท
เข้าใจ เติมน้ำมันสิบบาทเอาพอแล้วมา มันมือแล้วล่ะแล้วไปหาหนักหาหาการอะไร
ครับปู
โอ
มือเอาไป้
ได้แล้วครับ
สาธุครับปู
ไปหาอย่างกูชูกูชูอยู่เอาเอาขึ้นไป
จ้ะ
เออนั่นละ
ตัวอะไรอาจารย์เนี่ย
เหรียญชีพเลย
เหรียญสิบจ้ะแม่
เขาเออเหรียญชีพนะ
ครับ
เข้าใจว่าเนี่ยเหรียญ
ครับปู
เข้าใจครับ
ชีพนะ เออนั่นละให้การเลยบ่ได้น้ำมูหลายพอกระดิตูเนาะ
แสดงว่าวันที่หนึ่งนี่ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบมีความหมายต่อคุณ
เออ ว่าว่ามีความหมายจังได้คันว่ามีผู้ใหญ่บ้านมาสิจะเริ่มเลย
ครับผม
อืมแม่บอก งานละจำไว้เด้อจังเลยอืม
ครับปู
ไปเติมแล้วลูกเด้อสิบบาทก็มีความหมายไปกลับได้ไปกลับได้ตามสะดวกสบายเด้อลูกเด้อ
ครับปู
จะได้เที่ยวมาหาพอเนาะเอาเท่านี้แหละให้ลูกร้านมือโฉกมือหลับมือโฉกมือมา
อืม
สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุครับปู
มื้อเช้าก็ออกเก้าเจ็ดถูกเต็มๆเลย
ค่ะ เสี่ยเอกก็ได้นำธูปที่ปู่ให้ลงมาจุดเนาะ ตอนนี้ก็กำลังเก้าโผล่แล้วค่ะ
เอฟ ซี ได้นำบ่ครับมื้อเช้าเก้าเจ็ดกับห้าเจ็ดเอ้ยกับเก้าห้ามื้อเช้า
อืม
ออกงามหลาย ออกเลขปู่บอกวัน
ค่ะ
มารุ่นเลขถูกกันพี่น้อง เอฟ ซี เฮา ตัวเลขและแนวทางมื้อนี้แม่นบ่ปูบอกเนาะ
ครับ
ค่ะ มื้อนี้ค่ะ
แม่น
ปูให้กินภายในมื้อนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซีเก้ามาแล้ว
ค่ะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งหนีจากกันเด้อพี่น้องค่ะ เสี่ยเอกกำลังจุดเลขธูปเนาะ ตอนนี้เลขเก้ากำลังมาค่ะ
เก้ามาแล้ว
เก้ามาแล้วค่ะ เก้ามาแล้วค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ แนวทางเมื่อตะกี้นี่แหละค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
ปูเอาให้มาจุดพี่น้องปูเพิ่นให้เสี่ยเอกมาจุดว่า เอาไปกินมื้อนี้ มาลุ้นกันพี่น้อง
ค่ะแนวทาง
เก้ามาแล้วครับหนึ่งตัว
ที่แตงโมกำลังโชว์อยู่นี่ อาจจะฮอดมื้อแลงก็ได้เนาะค่ะ ฮอดมื้อแลงเด้อค่ะ แต่ว่าก็มื้อแลงก็จั่งติดตามอีกคลิปหนึ่งค่ะ สำหรับผู้ที่ไปล่วงหน้าเนาะ ไปท่า อยู่สองทุ่มครึ่งเนาะ ไปล่วงหน้าก็นี่ล่ะค่ะ ที่กระดาษที่แตงโมโชว์ไว้ล่ะค่ะ เพื่อสิล่วงหน้าไปก่อน
เอาไหนเสียเอก
ได้เก้าแล้วตัวหนึง
ได้เก้ามาแล้วครับเก้ามาแล้วหนึ่งตัวรุ่นกันพี่
ได้เก้าแล้ว
โอ้จุดธูปติลูกอ่ะ
น้อง
ปูให้เมื่อกี้
โอ้
มันรุ่นกันพี่น้องวินาทีข้างหน้าจะเกิดตัวเลขจะเกิดขึ้นไหมนี่
เออจำได้ได้บ่นี่ยาย จำยายได้บ่
จำได้ จำได้
อยู่เลขทูปนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวเลขวินาทีข้างหน้าเนี่ยจะออกมารูปแบบไหนครับพี่น้อง
อืม
เอฟ ซีทุกท่าน
สองกับสามนะบาท
เข้ามาลุ้นกัน
บ่สองกับสามแหละ
เออ
ว่ามือแรกนี่ เลขทูปปูไห่เนี่ยอยู่ข้างหน้าเขาเนี่ยจะเป็นตัวใดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
เบิ่งทานนั่ง
กำลังนั่งกำลังกำลังพิจารณาซ่อมกันครับ
กำลังนั่ง แม่เบิ่ง
บอกมันถือกนั่น
กำลังนั่ง
ปาน ปานนั่งอยู่คันแท้ติ
กำลังนั่ง
บ่สองกับสามล่ะพี่น้อง
อีหยังเก้าหยัง
เก้าบสองกับสามนะครับ
เก้า เก้าสองหนึ่ง
บสองกับสามนะพี่น้อง ถามมันเก้าสามหนึ่งนี่ตรงประเด็นเลยมันมาครับ
ครับผม
สามตัว
เป๊ะเลย
เป๊ะเลยพระปูบอกเมื่อกี้
ครับผม สองขนาดนะมาปานนั้นละ
สองล่ะคิดว่าสองเนาะ
เก้าสองพี่น้อง จวดจวดพี่น้อง
รุ่นเลขทูปกันพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
เก่งเก้าสี่
สองมาแล้วครับพี่น้อง สองมาแล้วครับพี่น้อง รุ้นตัวสุดท้ายครับพี่น้อง เอฟ ซี มาลุ้นตัวสุดท้ายกันครับพี่น้อง สองชัดครับพี่น้องเก้าสองมาแล้วครับ แนวทาง ถ่ายรับของต่างประเทศมาแรงครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวแข่งเก้าสองมาลุ้นอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง
อาจจะฟ้าวหนีเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเลขธูปก่อน <laughs> กำลังลุ้นเลขธูป อ้าวชัดแจ๋วแล้วเก้าสองค่ะเก้าสอง
อืมหางคือแหลบคือลิบมันนั่นน่ะพี่น้อง สิบ่แม่นคือเจฟันเพิ่นบอกบอกพี่น้อง
ตัวใด
เก้าสองหนึ่ง
ฉันแหลมปีเลยไม่ได้หนึ่งกับสี่
แม่น
<laughs>
รุ่นกันพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเล่นรุ่น ลิ้นลิ้นแข็งพอลิ้น
เล่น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 เอารุ้นค่ะรุ้น รุ้นไปด้วยกันค่ะ
บ่ซี่กันนึงแหละพี่น้อง
กดไปก่อนเลยสี่กับหนึ่ง
สี่ค่ะ คิดว่า
นี่แหละกำลังสิบอก
อีหยังล่ะคือว่ากำลังสิออก
กูบ่เรียน <laughs>
สอง สี่เก้าสี่ อืม
ออกอีกแล้ว
ภาพใดน้อได้บ่เนาะ
สี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
อันใดอันใดสี่บ่
สี่ครับ
สรุปแล้วคือสี่เนาะ
แม่นครับ เก้าสองสี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
เก้าสองสี่เด้อพี่น้อง ที่เสียได้จุดธูปมื้อนี้นะครับเนาะเก้าสองสี่ซื้อกลับไปมาเก้าสี่สี่เก้าสองสี่สี่สอง
แม่นครับ
ครับผมซื้อกลับไปกลับมาเลยครับผม
หมุนไปหมุนมาเนาะ
ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เก้าสองสี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวนี้และแนวทางแคปหน้าจอไปได้พี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไปได้ครับ
เก็บขาจริง
เก้าสองสี่เด้อค่ะ
อาหารเย็นนี้ครับพี่น้องหรือว่าจะกินก่อนก็ได้ครับพี่น้อง
เก้าสองสี่จ้ะแม่
เอฟ ซี ทุกท่านหรือว่าจะหาไว้ก่อน
ค่ะอยู่ในธูปแล้วจ้ะ
รอบบ่ายวันนี้ก็ได้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับเดี๋ยวจะพิจารณาพี่น้องเลือกไปพิจารณาเอาครับตัวเลขเก้าสองสี่
เก้าสองสี่ เอากับตัวกับคู่ให้
เก้าสองสี่ครับ
ไปไปไป
เลขทูปเจจุดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านปูให้ลงมาจุดข้างล่างแล้วตัวเลขและแนวทาง เก้าสองสี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านส่วนหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสามหนึ่งเก้ามาตรงกันครับพี่น้อง
หึ
ทุกท่านไปพิจารณา
โอ้ยัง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 บ่ได้เบิ่งนำหมู่ ทำคลิปก่อน เลขธูปก็คือ
พิจารณาครับตัวเลข
เก้าสองสี่เด้อค่ะ เก้าสองสี่เนาะค่ะ
ก็ได้ครับพี่น้องไปพิจารณาขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมแต่ต้นจนจบ
ค่ะแตงโมก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะสำหรับคลิปนี้ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาโชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆเด้อค่ะเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ